สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามากางเต็นท์แคมปิ้งกันที่ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะฮะอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองอะนี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ลานกางเต็นท์ของในเขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงกันนะครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ มากางเต็นท์ที่ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะครับอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะฮะ จะรีวิวบรรยากาศยามเช้าโดยรอบนะครับ ของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของเรานะครับ ลากูน่า เจ อาร์ สองพันยี่สิบ นะครับ ของพี่เสือสนามเดินป่านะครับ พร้อม tarp สี่คูณหกเมตรนะครับ นอนสบายครับ กว้างขวางครับ กันน้ำกันฝนกันแดดได้ดีครับผม เมื่อคืนเมื่อวานฝนตกแรงมากครับผม แต่ก็เอาอยู่ครับ สบายครับ กันฝนกันแดดได้นะ นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ของ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะอันนู้นห้องน้ำเยอะมากครับผม ห้องน้ำสะดวกสบายเลยครับเดี๋ยวจะพาไปรีวิวดูห้องน้ำนะ มีสองที่ครับนี่ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาก่อไฟปิ้งย่างทำกับข้าวนะ จะไม่ให้ทำกับข้าวในลานกลางเต็นท์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหญ้าจะ ตรงนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ด้านบนที่เห็นนะก็จะเป็นบ้านพักครับ อุทยานนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ศาลานะครับ เตามาปิ้งย่างได้มาทำกับข้าวนะที่นี่นะครับ นี่ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับของอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงก็ ลานก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ แต่สามารถจุ
กวางอยู่ตรงนู้นด้วยตรงนู้น
จุ พอดีมาช่วงนี้ฮะช่วงโควิดครับผม นักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อยครับพอดีมากับพี่ครับสองเต็นท์ครับวันนี้เหมาลานเลยฮะ วันนี้ก็จะเป็น วันที่ สิบเก้า เมษายนฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมที่ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงนกที่นี่เยอะมากเลยนะ คืนนี้ยินเสียงนกร้อง เดี๋ยวเราไปรีวิวห้องน้ำกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวห้องน้ำนะครับ ของอุทยานแห่งชาติ เขาชะเมาเขาวงนะฮะ เป็นยังไงครับห้องน้ำ มาชมกันเลยนะฮะ จัดได้ดีมากครับห้องน้ำ นี่นะครับ นี่จะเป็นอ่างล้างหน้านะล้างมือ น้ำแรงครับผม ไปดูห้องน้ำภายในฮะ ห้องน้ำมีสองจุดนะ จุดนี้จุดหนึ่งแล้วก็ ตรงนู้นก็ศาลาตรงนู้นอีกจุดหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราพาชมตรงนี้กัน
โอ้ยสวยนี่สวย
อันนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะครับ ทิ้งขยะจุดคัดแยกขยะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่ห้องน้ำสวย
ห้องน้ำชายนะ พาชมห้องน้ำชาย
มีก้นอยู่ด้วย
นี่ครับ
ป๊าป๊าเห็นก้นยัง
รีวิวห้องน้ำชายครับผม บรรยากาศดี
เห็นต้นไม้ข้างบน
ห้องน้ำชายสะอาดครับ สวยหรูเหมือนรีสอร์ทแล้วทำดีครับผม อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง
อืมอยู่ข้างบน ต้นอยู่
นี่นะครับ เป็นชักโครกครับผม มีฝักบัวครับ อาบน้ำได้ในตัวนะครับ ที่ล้างก้นนะครับ
ก็ห้ามให้หมาเข้ามาสนามนะครับ
ปูกระเบื้องครับสวย สวยงามครับผม อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ไม่น่ามีนี่นะพลเนาะ ไอ้ที่กระบอกไม้ไผ่อาบน้ำอะ
ใช่
จะเป็นนี่อันนี้ก็เป็นที่นั่งฮะ
ไม่มี
ที่วางเสื้อผ้าได้นะ ด้านหน้า เดี๋ยวจะพาไป
ตรงโน้นมันก็บอกไม้ไผ่
ชมห้องน้ำอีกจุดหนึ่งครับ ไป ตรงนี้ก็เป็นบ้านพักนะครับนี่ฮะ บ้านพักอุทยานนะฮะ
อุทยานเขาวงยาก
วันนี้เป็นวันธรรมดาครับผม นักท่องเที่ยวก็จะเงียบๆหน่อย แล้วเป็นช่วงสถานการณ์โควิดด้วยก็เลย ชอบมาแนวนี้ครับผม นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ คนไม่ค่อยพลุกพล่านนะผม บรรยากาศเงียบสงบ เสียงนก เสียงกระรอก เสียง ชะนีร้องกันครับ ยามเช้าที่นี่ เมื่อคืนฝนตกครับ เมื่อวานเย็นก็ตกแรงมากเลยครับ แต่ เต็นท์ของพี่เสือลากูน่าฮะ เจ อาร์ สองพันยี่สิบ ฮะ เอาอยู่ครับผม กางทาร์ปช่วยด้วยก็ นอนสบายครับ โล่งโปร่งครับผม เย็น มีช่องหน้าต่างหลายช่อง เดี๋ยวจะพาไปเดินดูห้องน้ำอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้ครับใกล้ๆลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะมี ที่เอาไว้ล้างของนะฮะ ล้างถ้วยจานชามนะฮะ ล้างผักครับเลยนะฮะทิ้ง
อันนี้เป็นบ้านพักทหาร มีเจ้าหน้าที่อยู่
นี่ก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ นี่ครับลานกางเต็นท์ นี่ครับกว้างครับลานกลางได้หมด ทางขึ้นน้ำตกเขาชะเมาก็จะเป็นทางนู้นแล้วครับ หลังรถหกล้อขึ้นไปนะครับนู่นนะครับเดินขึ้นไปครับผม มีน้ำตกอยู่ประมาณ เจ็ดหรือแปดชั้นนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ
แปด
แปดชั้นนะครับ
แต่เขาไม่ให้ขึ้นชั้นที่แปด
อืม เพราะช่วงนี้ อันตรายครับ ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่ครับเนี่ย ไม่แน่อาจจะมีตกอีกวันนี้
เมื่อคืนตกไปแล้ว
มีห้องน้ำคนพิการด้วยนะครับที่นี่ จัดว่าถือว่าห้องน้ำที่นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาชะเมา เขาวง อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง
จะพาไปดู จะพาไปดูห้องน้ำ
ถือว่า สวยสะอาดเรียบร้อยดีครับผม
ห้องน้ำนี่
เหมาะกับการมาเล่นน้ำตกหรือมากางเต็นท์แคมปิ้งครับพักผ่อนได้ครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับที่นี่ครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมเรื่องความปลอดภัยนะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลตลอดครับผม นี่นะก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ของลานกางเต็นท์นะครับ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับ นี่ครับมีฝักมีน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ นี่น้องเปิดให้ดูเลยครับ นี่ครับ
เริ่มมาละ
น้ำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำอีกที นี่ครับ น้ำแรงๆอย่างนี้เลยครับ จากฝักบัว จากกระบอกไม้ไผ่ฮะออกแบบดีครับผม ปิดไป มาดูห้องน้ำที่นี่กัน คล้ายๆกันครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อ่างล้างหน้า อ่า สวยเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิง ทำดีครับผม บรรยากาศใช้ได้ สวยครับผม สะอาดเรียบร้อย นี่ก็รีสอร์ท
มีต้นเฟิร์น
อืม จัดสวนได้ดีมาก นี่จะเป็น ห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับ มีสองจุด สวยพอๆกันครับ แต่ทางนู้นจะสวยกว่าไม่ทำ มีฝักบัวในตัวครับทุกห้อง ทุกห้องจะมีฝักบัวนะครับ อ่า
มันมีตัว
เดี๋ยวช่วงสายๆเดี๋ยวผมจะพาไป
ตู้มอง น้ำตก
เดินชมน้ำตกนะครับ แต่วันนี้ฝนน่าจะตกอีก
ไม่ตก
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบครับ
ตกก็เรื่องมัน เล่นน้ำได้
ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงครับผม ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมนะฮะ
อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาวง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเรานะครับ ทีมงานช่อง Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยวนะครับ ว่าเราจะไปทริปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ ขอฝากติดตาม ชมด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับผม สวัสดีครับ